สวัสดีเพื่อนๆธรรมิก มื้อนี้อาจารย์ก็สิพามาชม ของโบราณจักหน่อย เพราะว่า โดนแล้วบ่ได้เอา พระมาลงให้เพื่อนๆเฮาชม มื้อนี้อาจารย์ได้พระ มาให้เพื่อนๆเฮาชม เป็นพระ ตระกูลลำพูน พระตระกูลลำพูน เป็น พระเลี้ยง กุวัด ประตูลี้ เป็นพระเลี้ยงกุวัดประตูลี้ พระเลี้ยง วัดประตูลี้ วัดดอนแก้วก็มี พระเลี้ยงนี่ จะเป็นตระกูลเดียวกันกับพระรอดไล่ๆกันเลย เพราะว่า เนื้อหาสาระ อันนี้เป็น วัดประตูลี้ พิมพ์บัวกลม เดี๋ยวอาจารย์นี่ ขยายจักหน่อย อยากเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย เพื่อมันก็ชัดขยายเบิ่ง วัดประตูลี้เนี่ยจะมีอยู่ สองเนื้อ จะมีเนื้อละเอียดแล้วก็เนื้อหยาบ อันนี้จะเป็น เนื้อหยาบ เนื้อหยาบ บัวกลม จะมีอีกพิมพ์หนึ่งเป็น บัวเหลี่ยมเนื้อละเอียด กูประตูลี้ พระเลี้ยงนี่จะบ่ค่อยหลาย บ่หลายคือพระรอดปานใด พระรอดนี่จั่งหลาย ตาม ครูบาอาจารย์เฮา ว่ามาเฮาก็ศึกษาว่า จะมีกุวัดประตูลี้ จะมี4วัด อ้อมเมืองหริภุญชัยเพิ่น วัดมหาวัน วัดฤาษีวัดพระโคง วัดพระโคง วัดประตูลี้ หรือว่าเป็น พระที่สมบูรณ์ มีครบแทบจะเห็นหมดเลย ตา จมูก หู เพื่อนๆ คม ลึก คือเนื้อหาสาระของดินพันปีนะ ดินอบพันปี ความสวยงามเฮา เบิ่งทั้งคน นี่คือคนทั้งคน มือก็สั่น วัดประตูลี้นี่จะขุดพ้อพระเลี่ยง พระลือ พระสาม พระ 12 พระลือ พระเลี่ยง พระหยังแน่ล่ะ พระสาม พระ 12 เบิ่งครูบาอาจารย์ถ่ายทอดออกมา บัดนี้พอดีอาจารย์ก็เลยว่า เอ้า มันคือกับของอาจารย์อยู่ มีอยู่ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ เฮาชม ชัดๆ กันเลยมื้อนี้ เดี๋ยวอาจารย์ติ่งดูอยู่จักหน่อยหนึ่ง ขยายจักหน่อย เพื่อนๆ เตรียมสตรีม เอา กล้องก็ต้องทำงานจักหน่อยละ เอา ชัดเจนแล้วบัดนี้ นี่จะเป็นเนื้อหยาบ เป็นเนื้อหยาบ ลายร่องลึก สมบูรณ์ ร่องลึก อันนี้ก็สิคือสิแม่น ภาษาเฮาเอิ้นง่ายๆ คือสิแม่นอิหยัง เศวตฉัตรอิหยังล่ะ ที่เป็นอิหยังล่ะ เขาเอิ้น นี่เฮ็ดเป็นรูป ลายดอกสมบูรณ์ มีเม็ดตา มีจมูก ดังครบหมด นี่ตา เม็ดบักใหญ่ ตา หู สวยงาม เป็นดินพันปีเนาะ ดินพันปี ความแข็งแรงมันสิแกร่งส่ำใดนะ แต่ว่ายังบ่ทันถึงนาดูน นาดูนนี่พันกว่า อันนี้สิ พระรอด พระเลี่ยง พระลือ พระคงนี่ พันปีแล้ว เป็นวัตถุโบราณแล้ว ตีมูลค่าบ่ได้ดอกเพื่อนๆ เฮาเก็บสะสม เฮามัก เฮาก็ศึกษาก่อนเก็บ เอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งของจริงนะ ว่าของจริงมันเป็นใดนะ <coughs> อาจารย์ก็บ่แม่นเซียนพระบ่แม่นผู้เก่งวัตถุโบราณดอก อาจารย์ก็ศึกษาตาม YouTube แหน่นำครูบาอาจารย์บอกมาแหน่ เฮาจั่งสิเก็บถืกของจริงนะ ของเก๊เกลื่อนตลาด คันเป็นพระดินพระหยังนี่พอเบิ่งได้อยู่อาจารย์ พระเหรียญมันของเก๊มันหลายโพด เบิ่งไปตาลายจักสิเอาอันใดมา เบิ่งไปแท้เก๊จั่งใดก็แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเฮา ผู้ใดมักพระเนื้อดิน ตระกูลลำพูนนะ ความแข็งแกร่ง ส่วนมากครูบาอาจารย์เอามาถ่ายทอดจะบ่ค่อยสมบูรณ์เด้เพื่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้อาจารย์มาได้มาให้สมบูรณ์เลย ถือว่าสมบูรณ์ เป็นพระอีกพิมพ์ที่หายากว่าซั่นไป ถือว่าหายากเลยล่ะว่าซั่นเถาะ เพราะว่าส่วนมากผู้ใดมีก็เก็บแล้วนะ แต่ว่าอาจารย์บ่มาบรรยายดอกว่าตำหนิอิหยัง เบิ่งเอาโลดเพื่อนๆ เพราะว่าของแท้กับของเก๊มันสิไกลกันอยู่ คือดินใหม่กับดินเก่านี่แหละไป เฮาปั้นดินแล้ว ปั้นดินใหม่กับดินเก่ามาใส่กันนะ คือปั้นลูกหนังสติ๊กนี่แหม เบิ่งมันก็เบิ่งพอเบิ่งออกนะ สำหรับผู้สังเกตผู้สนใจนะ อาจารย์ว่า พอดีอาจารย์ไปธุระมาหลายมื้อ เสียงก็เลยเป็นบ่ปานใด เดี๋ยว อันนี้เป็นพระเลี่ยง พระเลี่ยงวัดกุประตูลี้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาพระลือมาให้ชมเทปหน้าก่อน เพราะว่าอาจารย์บ่ได้ลงโดนแล้ว ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ คอพระดินชม พระเหรียญก็ชมไปแล้ว เก๊ก็มีแท้ก็มี เบิ่งเอา มันจั่งได้ความรู้ จั่งได้เห็นหลายแบบ สมบูรณ์ อันนี้องครักษ์เพิ่น นี่องครักษ์เพิ่น ลาย คือว่าลายมันเต็มสมบูรณ์ ถือว่าสมบูรณ์เลยล่ะองค์นี้ อีกองค์หนึ่งเลยล่ะ สำหรับพระเลี่ยงองค์นี้มันเนาะ กุประตูลี้ เบิ่งง่ายสำหรับผู้เบิ่งเป็น ด้านข้าง ด้านหลัง วัด กรุประตูลี้นี่ พระเลี่ยงนี่ อยากปีก คันปีกยาวเขาสิตัดปีกออกเด้เพื่อนๆ นี่ ตัดออกหน่อยนึงนี่ นี่ ตัดปาดข้างนี้ตัด แต่ข้างนี้ก็ตัดนี่ แทบจะบ่ได้ตัดเลยข้างนี้ เพราะว่ามีปีกนิดๆ จะดูเป็นธรรมชาติสวยดีจักหน่อย จะมีหลายเนื้ออยู่แหละเพื่อนๆ เพราะว่ามีเนื้อละเอียด เห็นในยูทูบครูบาอาจารย์เขาเอามาถ่ายทอดก็ดูสวย สวยงาม ลางองค์ก็สมบูรณ์ดี ลางองค์ก็หัก ส่วนมากจะหัก หักปลายนี่ หักปลายส่วนมาก แต่ว่านี่ถือว่าเต็มร้อยแล้วล่ะ พลิกเบิ่งข้างๆ นำเพื่อน เบิ่งไปพร้อมๆ กัน มันเลิกเด้เพื่อนๆ ของจริงเฮานี่มันเลิก ปลอมได้มันก็บ่คือดอก ปลอมดินใหม่ก็บ่คือ เป็นปลอมเป็นพันปีคือกันนี่คืออยู่ ปานนั้นแล้วบ่ปลอมดอกนี่ เลิก ของแท้ ดินความเงางาม จะมีมันในตัวนะ แต่ว่ายังเป็นมีความแห้งใน มีความแห้ง แต่ว่าจะมีความมัน มีความมันในองค์พระ มันสิผสมเนื้อว่านสมัยโบราณเนาะ แนวเฮาบ่มีผู้รู้จักจักคนดอก เฮาก็เดาเอาคือกันนะ ได้ยินเขาว่ามา เขาว่ามานะ ลายลักษณ์อักษรก็สิมีอยู่ แต่ว่ายังสิบ่เต็มร้อยนะ เรื่องประวัติเมืองหริภุญชัย <coughs> เมืองหริภุญชัย เมืองเก่า พระเมืองเก่าของเมืองลำพูนเพิ่น เฮาบ่เป็นคนลำพูน เฮาก็ศึกษาหาเก็บเอา เพราะว่าเฮามัก เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาพระเลี่ยงให้เพื่อนๆ เฮาชม คลิปนี้อาจารย์ได้ตั้งกล้องจักหน่อยก็เลยมีความชัดเจนเนี่ย สั่นก็สั่นแต่มือนั่นล่ะ ตั้งเบิ่งดีๆ จักบาดกันเนาะ มันอยู่พี้ โอเค ยังชัดดี จับสองมือเลยเพื่อน ยังเบิ่ง เดี๋ยวมันจักหน่อย เข้าไปจักหน่อย เดี๋ยวบ่เห็นว่ะ จับจั่งซี้เอาดีกว่า เบิ่งคักๆ โลด ให้องค์พระบรรยายโลด อาจารย์บ่บรรยายดอก เพราะว่าเทปครูบาอาจารย์เฮาผู้เพิ่นบรรยายก็มีอยู่ เพิ่นสิบอกแบบนั้นแบบนี้ ลักษณะของพระเก่า อาจารย์เอาพระมาให้เบิ่งโลด แท้เก๊จั่งใดเฮาก็พิจารณาเอา ข้างหลังก็สิมีลายมือคนโบราณจักหน่อย ปะไป พระองค์นี้คือจะเป็นขุดกุมาแล้วจะทำความสะอาดดี เพราะว่าคราบอิหยังจะบ่ค่อยยัง เบิ่งง่าย บ่มีคราบเลอะ เบิ่งแบบสบายสบาย ขยายเต็มสตรีม ปึ๊ด สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็มีพระเลี่ยงมาให้ทำมีเข้าชม เทปหน้าอาจารย์จั่งสิเอาพระลือ พระลือหน้ามงคล กับกุวัดประตูลี้คือกันล่ะ เพราะว่าเราต้องแยกกุสำหรับผู้เราศึกษา สิเก็บมักกุใด กุใดดังเราเก็บ กุใดดังน้อย กุใดดังหลาย เอาเก็บ เพราะว่ากุประตูลี้นี่ดังตัวพระเลี่ยง วัดมหาวันก็พระรอดนะ วัดพระคงก็สิพระคงนะ วัดพระบาง ไสล่ะ วัดพระบาง ดอนแก้ว พระบาง สำหรับเทปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ